สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งการปลูกผักในท่อนะครับ ท่านใดที่มีท่ออยู่บ้านนะครับ บ่ได้ใช้งาน ก็เอามาปลูกผักสวนครัวเฮา เฮ็ดเป็นผักสวนครัวเฮาก็ได้นะครับ โดยที่เอาดินใส่นะครับ แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ มาคลุกเข้ากับดินนะครับ แล้วก็นี่ของผมนี่เอาผักที่เหลือกินจากลูกชิ้นนะครับ ไปซื้อลูกชิ้นมาแล้วเขาแถมผักโหระพามา ก็เด็ดกินแต่ใบมันนะครับ เหลือยอดมันก็เลยมาเสียบใส่ท่อ มันก็เกิดขึ้นมางามนะครับ ก็เลยเห็นว่ามันสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ได้หว่านเม็ดผักกาดลงอีกเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ ก็มีต้นผักกาดน้อยๆขึ้นมาอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าการปลูกผักใส่ท่อนี่มันได้ผลดีนะครับ บ่ต้องใช้พื้นที่หลาย พี่น้องเฮาผู้มีบ้านแคบๆ ผู้มีที่จำกัดก็สามารถปลูกได้ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ก็เลยนำมาให้เบิ่งในมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ